งไมตรีจิต ศิษย์เอกของอาจารย์ระเบียบจิตอารี
แหมขนมจีน น้ำยาน้ำพริก ไม่ค่อยได้กิน วันนี้อร่อย
เมื่อก่อนจะเกริ่น เดินก่อน ขอ อย่าก่อนกราบก้ม10 นิ้วกระพุ้มเนื้อผม ยกขึ้นพนม จำนง ไหว้คุณบิดา มารดา พระคุณ ท่านลาเลิศล้ำ กราบคุณพระ ทั้งสาม พระพุทธพระธรรม พระสงฆ์ ขอน้อมบังคม ทรงชัย เทิดเอาไว้ เหนือเกศ องค์ภูมิพล อดุลยเดช ทรงพระวิเศษสูงส่ง หากรับบทบาท พลาดผิด ได้โปรดจงคิด อภัย อย่าโหหา ด่าไล่ จนผม หายใจ ไม่ลง สองเทพบุตรสุดที่รัก ขอ กราบแทบตัก โดยตรง
ลิเกที่มาวันนี้มีหนูนะอายุน้อยกับเขาเพื่อนเลย
แหมพูดหนู อาจารย์ไม่ได้ดูหน้าเลยเนาะ นี่อาจารย์เห็นไหมนี่
ยังไง
คุณยายทวด
ยาย
คุณยายทวดเมือง
ยาย ขอให้คุณยายแข็งแรงนะครับ
ครับขออวยพรให้คุณยายนะครับมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็อยู่กับลูกหลานแบบนี้ไปนานๆ
ไปรับสตางค์ก่อนลูกนะ อายุ101รุ่นหลังๆเนี่ยจะหายากเหลือเกินนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ บรรยากาศดีนะ
ขอบคุณมากครับ
ไอ้แท้ที่จริงนี่ลิเกเล่นกลางทุ่งนานี่สบายนะ
ขอบคุณพี่สาวนะครับพี่ปุ้นนะ ขอบคุณครับคุณยายเดินทางจากราชบุรีเลยนะครับ
สมัยนี้เขาไม่ต้องใช้พวงมาลัยกันหรอกนะ แล้ว ไม่ให้กูสัก20 บาทนะวะ
ฮะ
นะ
แหมจะเอาอะไรนักหนาฮะอาจารย์
นานๆจะมาเล่นลิเกแบบบรรยากาศจะเย็นดีจังนะ สบายลิเกก็สบายคนดูก็สบายเล่นในทุ่งนาเนี่ยขี้เยี่ยวสบายชิบหายเลย
ทำไม
ไปมา2 รอบแล้ว
อาจารย์
อาจารย์ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะครับ ผมก็เป็นลิเกเด็กกำพร้าวัดตาแก้ว ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนนะครับคุณย่านะครับอายุต้อง100 กว่า จะให้อยู่เยอะๆสู้แม่ผมไม่ได้แล้วครับแม่ผม42ก็ไปขายถ่านแล้ว นี่ เองนะ เป็นขุนพลที่มีชื่อเสียง
ใช่
เป็นขุนพลรับราชการกับเจ้านั้นรักรูปร่างหล่อแล้วก็มีความสามารถ
พระเจ้าอังสุมา เป็นจิตรกรเอกใช่ไหม
นี่ไอ้เรื่องเขียนภาพเนี่ยสบายต่อไปเนี่ยนะเราออกจากราชการหรือลิเกไม่เล่นแล้วก็ไปอยู่ตามถนนไปสเก็ตภาพ
ทำไม
ไปสเก็ตภาพวาดภาพขาย
พูดถึงในเรื่องฉันเก่งเฉพาะในเรื่อ
เหรอ
งนี้ ไม่ว่าจะเป็นเพลงดาบเพลงทวน
ใช่
ข้าพเจ้าเองก็มีฝีมือพอติดไม้ติดมือบ้าง
แต่ว่าเจ้าเราบาสลองนะสิ
ใช่
เอ็งรู้หรือเปล่าว่าเจ้าเนี่ยเขาไปมั่นผู้หญิงเอาไว้ตั้งแต่เด็กๆไม่เคยเห็นหน้าค่าตาเจ้ายังไม่แต่งงานยังไม่มีเมียไม่มีมเหสีแล้วเราเมื่อไหร่เนี่ยจะแต่งงานกันได้เอ็งนะสมควรแล้วนะ
ไอ้เรื่องนี้นะข้าพเจ้าอังสุมาเองยังไม่เคยคิดหรอกเรื่องการแต่งงานแต่เป็นห่วงนะสิเป็นห่วงแต่องค์บาสลอง
ในฐานะที่เองเป็นคนโปรดปรานของเจ้าวันนี้ไปขึ้นเฝ้าถามพระองค์เลยว่าเรื่องคู่มั่นแต่งงานจะแต่งกันยังไงดีจะส่งใครไปดูหรือเปล่าที่จะส่งทูตไปหาไปแจ้งข่าวจะได้รีบๆแต่งเป็นฝั่งเป็นฝาบ้านเมืองจะได้มีหลักฐานมั่นคง
ไปถ้าอย่างนั้นเรารีบขึ้นเฝ้ากันดีกว่า ฝากสำเนียงและเสียงร้องให้พี่น้องที่นั่งชม ได้คลายทุกข์สุขอารมณ์ ยามที่ผม มาร้องรำจงช่วยเชียร์เป็นแรงใจ โปรดอย่าให้ ผมตกต่ำช่วยชูชุบ อุปถัมภ์ เป็นศีล ธรรมลิเกไทย จงช่วยเชียร์และนั่งชม ให้สุขสมความเลื่อมใส ให้สัญญาศรัทธาใจ ผมจะไม่ขอลืมคุณ เป็นร่มโพ และร่มใส โปรดจงให้ รับไออุ่น จงช่วยแบ่งให้พึ่งบุญ ขอขอบคุณท่าน ทุกคน